เอาวันนี้ทำอะไรกัน
วันนี้มาทำไอติมจากเซเว่นอันละ ยี่สิบบาทครับ
อ๋อ อันนั้นไส้อะไรคะ
ไส้สตรอเบอรี่ค่ะ
อ๋อไส้สตรอเบอรี่ ไหนกล่องเป็นยังไงดูซิดูหน่อยซิ
กล่องเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คือที่วางโคนของเรา แต่ว่าหนูไม่วาง
โอ้โอ้หล่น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  นี่คนนี้ทำเป็น คนนี้เก่ง คนนี้ชำนาญ
ออกมาแล้วเอง
เกือบเสร็จยัง นู่น ใช้หลายไส้ใช่ไหมลูก
อันนี้มันเป็นสองไส้ผสมกัน
อ๋อมันเป็นสองไส้ผสมกัน
อันนี้เสร็จแล้วค่ะ หนูก็วางเพลงพรุ่งนี้ก็ว่า
อืม ใส่อะไรอีกลูกอธิบายด้วย
อันนี้เป็น popping candy ไว้ตกแต่งหน้าไอศครีม
โอ้ popping candy ไว้ตกแต่ง ไหนทำเสร็จแล้วเป็นยังไงขอดูหน่อย
อันนี้ก็ มันเป็นรูปร่างทรง
ไหนดูซิโชว์ให้ดูหน่อย โอ้ โอ้ น่ากินจังเลย ไหนปาดเสร็จยัง ยังไม่เสร็จ นี่ล่ะ อันนี้นั่งทำอะไรนี่
อันนี้นั่งบีบ
ฮะเชฟ เชฟนั่งทำอะไร <laughs> อ้าวจบไปแล้วหนึ่งคลิป
อันนี้ กินดูกันเลยนะคะ
ให้ข้าวหอมทดลองกินซิอร่อยไหม
มันหก
อร่อยไหม โอ้ เก่งมาก เก่งมาก บ๊ายบาย บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเร็ว เชฟ บาน บ๊ายบายก่อนเร็ว